มรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ สอง ตุลาคม ข่าวเด่นในวันนี้ครับ การแพร่ระบาดรอบที่สองของยุโรปในเที่ยวนี้กำลังจะถึงจุดสิ้นสุดลง และกำลังจะควบคุมได้ โดยเฉพาะยิ่งในประเทศอังกฤษนะครับ มีผลงานวิจัยครับ จาก Imperial College of London ซึ่งออกมาเป็นเครื่องยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้มาฟังข่าวโดยละเอียดนะครับ วันนี้ครับมีการแพร่ระบาด มีคนเป็นแล้วถึง สามสิบสี่ ล้านกว่าคน สามสิบสี่ล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ คนครับ ตายไปแล้ว หนึ่ง ล้านกว่าคน หนึ่งล้านสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเก้า คนครับ การแพร่ระบาดในเที่ยวนี้สูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ส่วนการตายลดลงครับ ทีนี้มาดูครับการแพร่ระบาดในโลกเป็นอย่างไรนะครับ ให้มาดูแผนที่สีแดงครับ เป็นแผนที่ซึ่งแสดงการสะสมของผู้ป่วยตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ สีแดงเข้มเป็นมาก สีแดงอ่อนเป็นน้อยลงนะครับ ก็จะเห็นว่ามีสีแดงเข้มที่ทวีปอเมริกาทั้งทวีป ในยุโรปมีสีแดงบ้าง ในเอเชียมีบ้าง ในแอฟริกาก็มีสีแดงเข้มบ้างนะครับ ตอนนี้มาดูครับ การแพร่ระบาดในหนึ่งวันนะครับ การแพร่ระบาดในหนึ่งวันต่อประชากร หนึ่งแสน คน ให้มาดูในแผนที่สีเหลืองครับ พื้นที่ที่สีแดงคือการมีการแพร่ระบาดจำนวนมากรวดเร็วรุนแรง พื้นที่สีส้มลดลง สีเหลืองลดลงไปอีกนะครับ ก็จะเห็นว่ามีพื้นที่สีแดงในทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับ ส่วนในยุโรปมีสีแดงบ้าง มีสีส้มบ้าง ในเอเชียมีสีส้ม สีเหลืองบ้าง แอฟริกามีสีส้มกับสีเหลืองเป็นส่วนใหญ่ครับนะครับ ในวันนี้ครับ มีผู้ป่วยที่ติดเพิ่มขึ้น สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสี่ รายครับในหนึ่งวัน เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงครับ คือ สามแสน คน เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ครับ มีการระบาดมากนะครับ ทีนี้มาดูครับ ในประเทศต่างๆนะครับ ใน สิบ อันดับแรกที่มีคนเป็นมากที่สุดเรียงลงมานะครับ อันดับที่หนึ่ง สหรัฐอเมริกา มีคนเป็นแล้ว เจ็ด ล้านกว่าคนนะครับ มีการแพร่ระบาดในวันนี้ครับ สี่หมื่นหกพัน กว่าคนครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่กลางๆค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะว่าจะให้ดีจริงของสหรัฐอเมริกาควรจะต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน คน วันนี้สูงกว่าวันก่อนเล็กน้อยครับนะครับ แต่สภาพทั่วไปของสหรัฐอเมริกาในวันนี้นะครับ ภาพรวมคือลดลง ลดลงแต่ยังไม่ลงเท่าเที่ยวที่แล้ว เพราะฉะนั้นยังสูงอยู่นะครับ แล้วก็มลรัฐที่เคยมีการระบาดด้วยตัวเลขเป็นหมื่นคนต่อวัน วันนี้ลดลงครับ แคลิฟอร์เนียเหลือ สามพัน คน เท็กซัสเหลือ สองพัน คน ฟลอริดาเหลือ สองพัน คน แต่ก็มีรัฐอื่นเพิ่มเข้ามานะครับ เช่นรัฐทางฝั่งมิดเวสต์ครับ เช่นวิสคอนซินนะครับ อิลลินอยส์เพิ่มขึ้นมา นอร์ทแคโรไลนาเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่มาดูครับว่าวันนี้ครับภาพรวมสหรัฐอเมริกาดีขึ้นนะครับ อันดับที่สองครับในโลกอินเดีย อินเดียมีคนไปแล้วหกล้านสามแสนคน มีการแพร่ระบาดในวันนี้ หนึ่ง แปดหมื่นหนึ่งพัน คนครับ ตัวเลขในวันนี้เป็นตัวเลขที่คงที่ครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าวันนี้อินเดียกำลังเริ่มชะลอตัวลง กำลังคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพของอินเดียถ้าเป็นไปตามคาดไว้คือจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ แต่วันนี้อินเดียยังมีการตายในหนึ่งวันเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ คือ หนึ่งพันเก้าสิบหก คนครับ อันดับที่สามครับ บราซิล บราซิลมีคนเป็นแล้ว สี่ล้านแปดแสนคนนะครับ ตัวเลขในการแพร่ระบาดในหนึ่งวันวันนี้ของบราซิลนะครับ คือ สามหมื่นห้าพัน คน เป็นตัวเลขที่ดีกว่าสหรัฐอเมริกา เป็นตัวเลขที่ดีครับ แล้วก็ตัวเลขภาพรวมของบราซิล คือชะลอตัวลง ลดลงครับ ลดลงเรื่อยๆนะครับ อันดับที่สี่ครับ รัสเซีย รัสเซียเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปในการที่มีคนเป็น ในการที่มีการแพร่ระบาดนะครับ เดิมรัสเซียมีการแพร่ระบาด หนึ่งหมื่น คนในหนึ่งวัน ต่อมาลดลงครับ เหลือ สี่ถึงห้าพัน คนในหนึ่งวัน แต่วันนี้ครับ เพิ่มขึ้นมาอีก เป็น แปดพันเก้าร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับ เพราะฉะนั้นภาพของรัสเซียวันนี้คือเป็นมากขึ้นนะครับ อันดับที่ห้าครับ โคลัมเบีย โคลัมเบียเป็น pattern ของอเมริกาใต้ครับ ซึ่งมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว คุมอยู่แล้วค่อยๆลงมานะครับ โคลัมเบียวันนี้จึงมีการแพร่ระบาดซึ่งลงมาแล้วนะครับ เหลือ ห้าพันหกร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับ อันดับที่หกครับ เปรู เปรูก็ pattern เดียวกันครับ เป็นอเมริกาใต้นะครับ มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว แล้วก็คุมอยู่ครับ ลงมา ลงมาถึงครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่มขึ้นไปอีก แต่ขณะนี้ลงมา ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เปรูอยู่ในขาลงครับ มีการแพร่ระบาดเหลือเพียง สี่ถึงห้าพัน คนในหนึ่งวันครับ อันดับที่เจ็ดครับ สเปน สเปนเป็นยุโรปครับ ซึ่งเที่ยวที่แล้วมีการตายมีการเป็นมากนะครับ วันนี้สเปนมีการแพร่ระบาดในรอบสองครับ มาดูในในกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าก้อนที่สองนี้เนี่ยโตกว่าก้อนแรก ก็แสดงว่าเที่ยวนี้มีการระบาดรุนแรงกว่าเที่ยวที่แล้ว วันนี้สเปนจึงมีการแพร่ระบาดถึง เก้าพัน คนในหนึ่งวันครับ อันดับที่แปดครับ อาร์เจนตินา เช่นเดียวกันครับ เป็น pattern ของอเมริกาใต้ แต่อาร์เจนตินายังอยู่ในขาขึ้น ยังไม่ลง มีตัวเลขที่บอกว่ากำลังจะลงนะครับ เพราะฉะนั้นคอยติดตามกันต่อไปครับ วันนี้อาร์เจนตินามีการแพร่ระบาดถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนในหนึ่งวันครับ อันดับที่เก้าครับ เม็กซิโก ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นอเมริกาใต้ ซึ่งมี pattern ของเขา เม็กซิโกค่อนข้างจะขึ้นอย่างไม่รุนแรงนะครับ แล้วก็ลงไม่ค่อยอย่างรุนแรงด้วย วันนี้เม็กซิโกกำลังลงลงแล้วนะครับ เหลือการแพร่ระบาด ห้าพัน คนในหนึ่งวันครับ อันดับที่สิบครับ แอฟริกาใต้ แอฟริกาใต้เป็นแอฟริกาชาติเดียวครับ ที่พุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วแพร่ระบาดอย่างรุนแรงแต่วันนี้แอฟริกาใต้ทำได้ดีมากครับลงแตะพื้นแล้ว วันนี้จึงมีการแพร่ระบาดอยู่เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนในหนึ่งวันครับ ทีนี้มาดูครับมาดูในยุโรปนะครับซึ่งขณะนี้เรียนให้ทราบว่ายุโรปกำลังมีการแพร่ระบาดในระลอกที่สอง แล้วก็รุนแรงด้วยนะครับได้กล่าวไปแล้ว รัสเซียพูดไปแล้วนะครับแต่รัสเซียเป็นการแพร่ระบาดในรอบแรกที่ยังลงไม่หมดนะครับ สเปนกล่าวไปแล้วว่ามีการแพร่ระบาดในรอบสองรุนแรงกว่าเดิมนะครับมาดูอันดับที่สามของยุโรปครับฝรั่งเศสครับ ฝรั่งเศสวันนี้นะครับดูในกราฟครับในกราฟนี้ก็จะเห็นว่าของฝรั่งเศสนี่เนี่ยก้อนที่สองนี้เนี่ยโตกว่าก้อนที่แรกแล้วนะครับโตประมาณสองเท่าถึงสามเท่าเพราะฉะนั้นวันนี้ฝรั่งเศสมีการแพร่ระบาดถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คนหนึ่งวันครับขอติดตามกันต่อไปนะครับ อันดับที่สี่ครับอังกฤษ อังกฤษเช่นเดียวกันครับเป็น pattern ของยุโรปเหมือนกันหมดเลยคือมีการแพร่ระบาดที่คุมอยู่แล้วก็มีการแพร่ระบาดในรอบสองครับมาดูก้อนที่สองของอังกฤษนะครับกำลังจะโตเท่ากับก้อนแรกอาจจะสูงกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอังกฤษครับคาดการได้ว่าจะมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงมากกว่าเดิม นะครับวันนี้อังกฤษมีการแพร่ระบาด หกพันเก้าร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับ อันดับที่ห้าที่หกนะครับอิตาลีเยอรมนี pattern เดียวกันครับแต่ก้อนที่สองนี้เล็กเล็กมากนะครับเพราะฉะนั้นอิตาลีกับเยอรมนียังมีการคุมรอบสองได้ดีครับอิตาลีมีการแพร่ระบาดเพียง สองพันห้าร้อย กว่าคนในหนึ่งวันเยอรมันก็ สองพันหกร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับ เพราะฉะนั้นคอยดูกันติดตามมันต่อไปครับเดี๋ยวจะมีการสรุปให้ฟังครับว่ายุโรปจะจบลงด้วยอย่างไรนะครับทีนี้มาดูครับได้มีการ แสดงตัวเลขครับเปรียบเทียบในประเทศที่มีการแพร่ระบาดในหนึ่งวันมากที่สุดลดเรียง เรียงกันลงมานะครับจากมากถึงน้อยนะครับ อันดับที่หนึ่งอินเดียครับมีการแพร่ระบาดในหนึ่งวันมากที่สุดในโลกนะครับคือ แปดหมื่นหนึ่งพัน คนในหนึ่งวันเกือบแสนคนนะครับอันดับที่สองสหรัฐอเมริกาอันดับที่สามบราซิลสี่อาร์เจนตินาห้าฝรั่งเศสหกสเปนเจ็ดรัสเซียแปดอิสราเอลเก้าอังกฤษสิบโคลัมเบียสิบเอ็ดเม็กซิโกทั้งสิบเอ็ดประเทศนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้เรียนให้ทราบทั้งหมดแล้วนะครับยกเว้นอิสราเอลชาติเดียวครับทีนี้มาดูครับอิสราเอลอิสราเอลเที่ยวนี้มีการแพร่ระบาดในรอบสองซึ่งรุนแรงกว่าเที่ยวที่แล้วนะครับดูในกราฟครับจะเห็นว่าก้อนที่สองนี้เนี่ยมีสองขยักขยักแรกตื้นหน่อยขยักที่สองสูงขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเครื่องตัวเลขแสดงให้เห็นว่าอิสราเอลคุมไม่อยู่จึงต้องปิดทั้งเมืองทั้งประเทศครับเที่ยวนี้วันนี้อิสราเอล คุมทั้งประเทศนะครับล็อกดาวน์ทั้งประเทศนะครับแล้วก็ทำท่าว่าจะอยู่ยาวด้วยนะครับวันนี้ครับอิสราเอลมีการแพร่ระบาดถึง เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับติดตามมาต่อไปนะครับส่วนจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ครับคุมได้เป็นอย่างดีนะครับจีนมีการแพร่ระบาดเหลือเพียงสิบเอ็ดคนในหนึ่งวัน ญี่ปุ่นครับแพร่ระบาดในรอบสองแล้วรุนแรงกว่ารอบแรกด้วยวันนี้เหลือเพียงห้าร้อยกว่าคนในหนึ่งวันครับยังลงไม่หมดนะครับส่วนเกาหลีใต้ครับมีการแพร่ระบาดซึ่งคุมได้แล้ววันนี้เหลือเพียงเจ็ดสิบเจ็ดคนในหนึ่งวันครับ ส่วนอาเซียนครับยังมีปัญหาอยู่สามประเทศ คือฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและเมียนมานะครับ ฟิลิปปินส์เที่ยวนี้มีการแพร่ระบาดดีขึ้นกว่าเดิมเพราะเดิมมีการแพร่ระบาดคุมอยู่แล้วก็พอปลดการล็อกดาวน์ก็แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วครับทำท่าจะไม่อยู่แต่วันนี้ครับลงมาแล้วค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับฟิลิปปินส์ จึงมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง สองพัน คนในหนึ่งวันครับ ส่วนอินโดนีเซียครับ มีการแพร่ระบาดชนิดที่ว่าขึ้นตลอดแต่ขึ้นในตัวเลขไม่สูงมากนักนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อินโดนีเซียก็ยังขึ้นตลอดครับมีการแพร่ระบาด สี่พัน กว่าคนในหนึ่งวันครับ ขาขึ้นนะครับส่วนเมียนมาครับเป็นที่ทราบกันแล้วว่ามีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงรวดเร็วจากฝั่งตะวันตกมาฝั่งตะวันออกครับวันนี้เมียนมามีการแพร่ระบาดระดับ หนึ่งพันสิบ คนในหนึ่งวันครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ตัวเลขตัวนี้ถ้าเกิน หนึ่งพัน ก็แสดงว่าเข้าขีดที่ว่าจะคุมอยู่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นติดตามพรุ่งนี้ปรินี้ต่อไปครับว่ามันจะลดลงกว่านี้ไหม ถ้าไม่ลดลงเพิ่มขึ้นก็แสดงว่าคุมไม่อยู่ แต่น่าจะคุมอยู่ครับเพราะล็อกดาวน์เมืองใหญ่ๆอยู่หลายหลายเมืองนะครับเพราะฉะนั้นติดตามพม่ากันต่อไปครับเพราะว่าใกล้ชายแดนไทยนะครับทีนี้มาดูครับ ในอาเซียนที่เหลือนะครับก็มีสิงคโปร์มาเลเซียไทยเวียดนามพวกนี้คุมได้อยู่หมดครับมีมาเลเซียครับซึ่งมีตัวเลขออกมาว่าเที่ยวนี้ครับมีการแพร่ระบาดถึงสองร้อยกว่าคนในหนึ่งวัน ถามว่ามาจากไหนมาจากรัฐซาบาครับที่มีการเลือกมีการเลือกเลือกตั้งนะครับมีผู้คนไปมาคาดว่ามีการติดจากในประเทศในส่วนนี้นะครับติดตามมาต่อไปนะครับส่วนเวียดนามครับมีการแพร่ระบาดในรอบสองแล้วคุมอยู่แล้ววันนี้มีการแพร่ระบาดเหลือเพียงหนึ่งคนเท่านั้นในหนึ่งวันนะครับส่วนออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับออสเตรเลียเกือบเอาไม่อยู่ครับวันนี้เอาอยู่แล้วเหลือเพียงสิบแปดคนในหนึ่งวันครับส่วนนิวซีแลนด์นะครับวันนี้ มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นสิบสองคนในหนึ่งวันครับเพราะฉะนั้นติดตามดูนิวซีแลนด์ให้ดีต่อไปนะครับมาดูครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดในยุโรปซึ่ง กำลังยุโรปกำลังถึงจุดสูงสุดแล้วกำลังจะควบคุมได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในอังกฤษครับ ไปดูครับเพราะว่ามีผลการวิจัยจาก Imperial College of London นะครับซึ่งออกมาในทิศทางเดียวกันเนี่ยบอกว่ามีตัวเลขบอกว่ากำลังจะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับ ในหลายๆประเทศในยุโรปนะครับก็ยังมีความหวังที่จะคุมการแพร่ระบาด ได้คุมได้อยู่นะครับแต่ต้องไม่ประมาทนะครับระวังไว้ด้วยนะครับเพราะขณะนี้เนี่ยพบว่าการแพร่ระบาดกำลังชะลอตัวลงครับนะครับจากการวิจัยของทีม Imperial College of London นะครับซึ่งทำการสุ่มตัวอย่างในประชากร หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับโดยสุ่มตัวอย่างมาถึง แปดหมื่น คนแล้วก็เอามา ปาดมาเอามาเอาเอาเชื้อไวรัสในลำคอมามาตรวจครับว่ามีเชื้อสักเป็นจำนวนคนเท่าไหร่ต่อประชากรเหล่านี้ในหลายๆเมืองนะครับก็เขาก็ทำครั้งสุดท้าย เมื่อ สิบแปดถึงยี่สิบหก กันยายนนี้เองนะครับทำให้ทราบถึงการระบาดของ COVID-19 ในอังกฤษครับก็พบว่านะครับการระบาดเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นในทุกอายุในหลายๆพื้นที่ของอังกฤษนะครับแล้วก็อายุที่มีการแพร่ระบาดอย่าง เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากกว่าเดิมมากก็คืออายุสูงอายุครับหกสิบห้าปีเป็นต้นไปนะครับแล้วก็พบว่าคนอายุน้อยครับมีการอัตราการติดต่อมากที่สุด นะครับแต่มีตัวตัวเลขที่ดีอันหนึ่งครับ การระบาดลดลงนะครับจากค่า อาร์ ที่ลดลงนะครับเพราะว่า มันมากกว่าหนึ่ง แต่ว่ามันลดลงจากจำนวนที่ หนึ่งจุดเจ็ด เหลือ หนึ่งจุดห้าจุดสาม นะครับเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดได้ลดลงแต่ยังมีมากกว่าหนึ่งก็ยังคงมีการแพร่ระบาดต่อไปอีกนะครับในที่สุดครับก็จะลงมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยทำให้ทราบว่ามาตรการต่างๆที่รัฐบาลทำลงไปเช่นล็อกเมืองเป็นเมืองเมือง นะครับมามาตรการห้ามไม่ให้ชุมนุมเกินหกคนสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างปิดคลับปิดบาร์ได้ผลครับนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดการระบาดลดลงนะครับแล้วถ้าทำต่อไปก็จะคุมได้นะครับก็จะเป็นวิธีที่ดีก่อนที่จะมีวัคซีนครับเพราะฉะนั้นขณะนี้วันนี้ครับก็จะเห็นว่ายุโรปน่าจะดีขึ้นในอนาคตครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าท่านมีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับสวัสดีครับ